พี่ทองด้วย
หญิงอารยาราชธิดาของเสด็จพ่อกาลวัต
อ้าว มองไม่เห็นแม่แอม ขอบคุณนะคะ
ทุกวันนี้มีความรัก แอบรักอยู่กับพี่โพทองแต่การเวลาได้พิสูจน์แล้วว่า พี่โพทองเนี่ยไม่เคยนอกลู่นอกทางเลยแม้แต่สักนิด หญิงได้รับรู้ถึงความรักที่แท้จริงของพี่โพทอง แต่ว่าก็กลัวว่าเสด็จพ่อเนี่ยจะรู้เพราะเราเนี่ยต่างศักดินากัน
วันนี้โพทองได้นัดกับ
วันนี้ฉันนัดพี่โพทองเอาไว้
องค์หญิงอารยาเข้าไว้
ฉันก็นัดเหมือนกัน
หากฝันว่าฉันและเธอ
น่ะมาแล้ว
ละเมอความรักร่วมกันทุก
เสียงลอยมาแต่ไกลเลย
ของหนูก็ต้องมาเพคะ
คืนวัน แสนสุขหรือไทย
อยู่ไหนเนี่ย
หากความรักนั้นหนักเหลือ แนบเนื้อเชื้อรักดังไฟ
พี่โพธิ์ทอง
ฉัน ขอตาย บนตักนาง
หากเราได้รักร่วมกัน ผูกพันกระสันแน่นเหนียว ขอ รักเดียวไม่จืดและจาง หากเป็นดังเช่นที่หมาย จะตายฉันไม่ขอหา
ขอรักนางเนื้อนวลแน่นอน
มาตรงเวลาเป๊ะเลยนะ เชื่อ สุริยโยแสงฟ้าแดงตะวันคอยตามกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็เล่นอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำสัญญา
บ้านเหนือเขาเล่นรำวงแซ่มงสนุกเฮฮาหนุ่มๆนะเขาผัดหน้าขาวส่วนสาวๆยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีกระหึ่มดังก้อง
เสียงดนตรีกระหึ่มดังก้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องติดแตรมาแลเล่นต้อยติดตรอยมาแลเล่นแตร ปะตะระแม่โทนโคนปะตะระแม่โทนโคนเสียงกองโยนยาวใจเหตุไฉนอายจึงบ่มาเหตุไฉนอายจึงบ่มา
คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงสิ เบิ่งไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินมากันละว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อายมาหา ที่แท้ก็ควายสีขาวบ่แม่นพี่ยาของเฮา
เล่นแต่เขาอู้กันจริงริ้นยิงตวัดติ่งห
เชิญู
บอกให้พี่ผัดหน้าไว้แล้วจะมารับไปนั่งดูไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหน
ไปลงเสน่ห์พระเอกลงไหนทิ้งน้องนอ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 ทิ้งแต่มาแล่เล่นต่อยทิ้งต่อยมาแล่เล่นแต่ ปากกะละแม่โทนโทนโอ้ยปากกะละแม่โทนโทนเสียงกองโยนยาวใจเหตุไฉนอายจึงบ่มาเหตุไฉนอายจึงบ่มา เฮ้
หากฝันฉันไม่หลอกหลอน ตื่นนอนได้พบหน้าน้องสมดังปองใจปรารถนา
หากเป็นดังชื่อที่หมาย จะตายฉันแม่น้ำพา
ขอบูชา น้องนางแน่ นอน
เบาได้เบาเบาได้เบา
พอแล้ว อายพี่เลี้ยงบ้าง
ฟ้าหญิง
ห้ามบอกเสด็จพ่อนะ
อยู่ รู้แล้วแหมหม่อมฉันจะบอกได้ยังไงล่ะหม่อมฉันก็ต้องลอกไอ้คนนู้น
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พอท้องเสร็จแล้วใช่ปะ พี่แหวงหา ใช่ปะ
ชื่ออะไรนะ
กูวิเศษชัยชาญ
อ้าวไอ้เหี้ยกูไปผิด
ได้เวลาคุณกับผมถึงฤดูผสมพันธุ์กันแล้ว
โอ้ยจริงเปล่า
เชิญครับ
บ้าโคตรอะ
น่ารักจังเลยอ่ะ สวยจริงๆ
ว้าย
อยากจะบอกความ
ว้าย
กูไปแล้ว
เฮ้ย
คุณครับชื่ออะไรอ่ะ
ฉันเหรอ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
หนูชื่อมาเรีย
นามสกุลนะคะ
ลอเย่
อ๋อนี่ลูกครึ่งแขกเหรอ
เป็นลูกครึ่งแขกค่ะ
มาเรียลอเยศ
ใช่
ของกับผมเลยผมก็ครึ่งแขก
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อาริอองจ้องจะเยศ วิใจถึงซะด้วยคุณต้องเล่นตัวหน่อยนะครับคุณจะมาแบบอย่างนี้ไม่ได้ผมยังไม่ชิน
ทำไมอ่ะพี่กลัวอะไรหนูอ่ะ
กูยังไม่ชินมึงคุณครับเรามาเกี่ยวกันหน่อย
ได้
โอ้แม่คุณคนงามอยากจะถามเกิดมาทำไม
เฮ้ เย้เฮ้
รูปร่างก็เหมือนควายซ้ำลายแถมยังเป็นกระเทย พ่อแม่มึงมีไหม ไม่น่า มึงเกิดมาเลยโถอีเฉยเฉย มาเคียงข้างและอีช้างลากมัน
อย่ามาทำปากด
เฮ้ยีเฮ้ย
ไอ้หน้า <laughs> ก็เหมือนปลาบู
มึงด่ากูเหรอ
จมูกสั้น
เฮ้ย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 
จู มองดูเหมือนลูกไข่ดัน
มึงด่ากู
เฮ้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 
ไอ้ควายมึงก็งั้นงั้น ตกลงเลิกกันไอ้สันขวานไอ้หน้าส้นตีน
เฮ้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 
พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์
ถ้าพี่ลองเอาตุ๊ด แล้วจะรู้ว่ามัน
มึงจะบ้าหรือไง มึงกับกูมันก็ผู้ชายทั้งนั้น
เรามาลองผัดกัน ไม่งั้นเดี๋ยวกูเอามึงเอง
เต้นโชว์แม่เขา
เฮ้เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้ ชมการเต้นลีลาศครับระหว่างน้องเมิร์ฟกับนัตตี้ เฮ้
โอ้คู่นี้เขาน่ารักกันมากเลยนะโอ้โห
ว้าว อุ้ย
เต้น featuring กันด้วย
จะ
ว้าว
อุ้ย ทีเนี้ยต้องมีแบบตีลังกา พี่
เดี๋ยว
เป็นอะไรมาเนี่ย
ผิดกูคิดว่ามีใครรับ ใครรับ สุขิตไปแล้วอีนัทสุขิต
มึงเหวี่ยงทำไมอ่ะ
เอา
อุ้ยไอ้เหี้ยใจหายกูคิดว่ากูไปอยู่ยอดเมนแล้ว อุ้ยไอ้เมิร์ฟไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรไม่นัดไอ้สัตว์
เรายังไม่ลงกันเรายังไม่ค่อยลงกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ลงเหรอเนี่ยโอ้โหกูใจหายหมดเลยองค์หญิงผมจะคิดว่า
กระดูกหักไหมเนี่ย
ตายแล้ว
นึกว่านกพิราบบินมาเมื่อกี้นี้
เหี้ย
หาได้พ้นสายตาของสรจักรไม่
โอ้ย
ใครอะ
โอ้ย
เข้าใจบุคคลที่อยู่ตรงหน้า
ใครอะ
ไม่รู้อ๋อ
คือโพแก้ว
หัวเธอเหรอ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ นี่ พี่มาต่อยผมเรื่องอะไรอ่ะ
เจอมึงก็ดีแหละ
ใครวะ
ไอ้โพแก้วมึงฟันหน้ากูวันเนี้ยกูเอาคืน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรมึงพูดอะไร โพแก้วอยู่101ลาดพร้าว
เดี๋ยวฟันหน้ามึง
มัน
นี่คนละโพ
เรียกกูโพแก้วเพื่อน
ไม่ใช่
มึงไอ้โพแก้ว
อะไรมึงวะ
เดี๋ยวนะพี่นะ
อะไร
ไม่ใช่แล้วล่ะผมไม่ได้ชื่อโพแก้วครับผมชื่อโพทองครับ
มึงไม่ต้องกี้ตูมึงฟันหน้ากูวันนี้กูจะเอาคืน
อ้าว
ใครไม่เกี่ยวลงไป
พี่โพธิ์ทองอะไรเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ช่วยกูเหรอเพื่อน
สู้เลย จัดการเลย
มึงอย่าใครซื้อเลยโพแก้ว วันเนี้ยกูเอามึงตายแน่
มาลองดู
พี่โพธิ์ทอง
เฮ้ยโพทองระวังเว้ย
ระวังนะจ๊ะ
กูบอกเลย
ใครอะ
ว่ากูโพทองไม่ใช่โพแก้วเว้ย
โพทองต้องสู้เพื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เอาชีวิตรอด
ใครวะ
เสด็จพ่อมา
การวัตพระองค์ท่านได้
ถวายบังคมพระพุทธเจ้าค่ะ
ใครมาอีกอะไม่รู้
มาขวางดาบเข้าไว้
ร้องบอกให้หยุด อย่าขยับ ประเดี๋ยวโดนกูสับ ร้อยไส้ ใหญ่มาฆ่าโกรธเคือง เรื่องอะไร จงบรรยายให้เรา รับรู้
มึงตายแน่
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ขอเดชะอาญาโทษพ้นเกล้า
เฮ้ย ทำไมคนมาเยอะกัน
ไอ้ผู้ชายแปลกหน้านี้มันชื่อว่าโพแก้วมันเคยฟันหน้ากระหม่อมฉัน มิหนำซ้ำมันนั่งเคียงข้างกับราชธิดาของพระองค์ท่านพุทธเจ้าค่ะ
เป็นความจริงแล้วอะไรอ่ะ
เสด็จพ่อแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ชื่อว่าโพแก้วเขาชื่อว่าโพทองนะเพคะ
เดี๋ยวพ่อจะไต่สวนทวนความเขาเอง
มันชื่อโพแก้วพระเจ้าคนฟันหน้ากระหม่อมไว้พระเจ้าค่ะจำได้
เจ้าบุรุษหนุ่มแปลกหน้า นามเจ้าคือนามใดกัน
ผมชื่อโพทองครับคุณลุง
ลักษณะเจ้าจะไม่รู้จักข้า
ใครวะ
ใครอะ
ไม่รู้
ข้านี่แหละคือกาลวัตเจ้าของแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่
ฮะเฮ้ย เจ้า
เจ้าเก่าเจ้าใหม่
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
เจ้าเก่าลูกชิ้นแม่หน่อยกินเจ้าใหม่เถอะ
ไอชิบหายไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
จะบ้าหรือไง
ก็เห็นมึงขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อวาน
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
กูนี่ เจ้าของแผ่นดิน
เฮ้ยนั่งลง
ก้าหม่อมฉันต้องขออภัยด้วยผมฉันไม่ทราบจริงๆพระเจ้าค่ะ ว่าเป็นพระองค์ท่าน
ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่กล่าวมา เมื่อสักครู่นี้ ว่าเจ้าได้ฟันหน้าทหารของเราเป็นความจริงหรือไม่
ไม่เป็นความจริงนะพระเจ้าค่ะกล้าหม่อมฉันกับ พี่หน้าแหกคนนี้ไม่เคยเจอกันเลยแล้วเขาบอกว่า
คือ
คนที่ชื่อโพแก้วซึ่งก้าหม่อมฉันก็ไม่ใช่ชื่อโพแก้วหม่อมฉันชื่อโพทองพระเจ้าค่ะ
เขาชื่อโพทองไหมคะ
สาบานได้ครับ
เจ้าชื่อว่าโพทอง และเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันวะ
กล้าหม่อมฉันเป็นลูกของพ่อธนุรหัสพระเจ้าค่ะ
ธนุรหัส
เป็นคนใหญ่คนโตในเมืองหลวง
ขอเดชะ ขอเดชะอายาโทษพ้นเกล้า
อะไรวะ
ทยุรหัสไม่มีเมียแล้วมันจะมีลูกได้ไงล่ะพุทธเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิ
มันโกหกไอ้โกหก
สิ่งที่ต้องสงสัย เจ้าบอกว่าพ่อเจ้า คือเจ้าธนุรหัส ถ้าเช่นนั้นอย่าช้าที
พระเจ้า
ทหาร เรียกตัวธนุรหัสมาขึ้นเฝ้าบัดเดียวนี้
พุทธเจ้าค่ะ
ทหาร
มึงเจอกูแน่ธนุรหัส
สร้างความสงสัยให้กับพระองค์ท่าน การวัตเมื่อรู้ว่า ธนุรหัสนั้นมีลูกชายท้งที่ตนเองไม่มีเมีย
ขอเดัชะพระองค์ท่าน
เรียกกระหม่อมชั้นธนุรหัสมาขึ้นเฝ้า มีธุระอันใดหรือพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ธนุรหัสเจ้าเอ๋ย
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าก็เป็นทหารเอกคู่พระทัยข้าพเจ้า มาเป็นเวลาหลายขวบปี อยากจะรู้เสียจริงๆเลย เคยมีเมียบ้างไหมวะ
<laughs> พระองค์ ก็หม่อมฉันจะมีเมียได้อย่างไรพุทธเจ้าค่ะ วันๆก็หม่อมฉัน กำแต่ดาบจับแต่ทวนอยู่รับใช้แต่พระองค์ท่าน
แต่ก็น่าแปลก ที่ไอเด็กหนุ่มคนนี้ที่ชื่อว่าโพทอง มันบอกว่ามันเป็นลูกมึง
พ่อ
โพทอง
ยังไง
ข้าขอโทษพ่อ
ยังไง
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องใหญ่แบบ
ยังไง
พาไปทำไมนะฮะ
นี้
มันชวนผม
แล้วมันคืออะไรกันวะ ไขข้อข้องใจให้กูหน่อยสิ
ขอเดชะพระองค์ท่าน คือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าโพทอง เป็นลูกกระหม่อมฉันจริงๆพุทธเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นลูกของมึงก็เมื่อสักครู่นี้มึงได้กล่าวว่ามึงไม่เคยมีเมียไม่มีเวลา
อ๋อ
และนี่เป็นลูกมึงได้ยังไง
อ๋ออ๋ออ๋อกระหม่อมฉันลืมพุทธเจ้าค่ะพระองค์ท่านกระหม่อมฉันลืมพุทธเจ้าค่ะ
มึงลืมเหรอว่ามึงเคยมีลูก
ลืมพุทธเจ้าค่ะพระองค์
มันลืมได้ยังไงวะ
มันได้ใครมันไม่เคยจำ
ฮะ
ตอนไหนนะพุทธเจ้าค่ะ
หรอกครับ
มันมั่วโซ่เหลงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับไอ้เนี่ยได้ใครไม่เคยจำครับ
ไปว่าพ่อกูอย่างนี้ได้ไง
เสด็จพ่อแต่มันก็เรื่องส่วนตัวของเขานะเพคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องจัดการ ใส่สวนทวนความให้มันละเอียดถี่ถ้วน
จะมี
ว่าอะไรมันเป็นอะไร เด่นชัยหรือเปล่า อ๋อต้นรักนะ โอ้พักนี้ไม่ได้งานจะหมดแล้วเล่นระแวงรางวัลแล้ว เดี๋ยวทีไปนู่นเลยกูพูดมึงเหอะ
ขอเดชะพระองค์ท่านคือกระหม่อมฉันสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวและลืมไปพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าหากไอ้หนุ่มโพทองคนนี้ มันเป็นลูกเองจริงๆ
มันชวนมา
บัดนี้ไม่ได้ก่อเรื่อง อันเป็นเรื่องสำคัญซะด้วย เขาว่ามันฟันหน้าทหารของเรา แล้วนำซ้ำยังนั่งเคียงข้าง ลูกหญิงของกูด้วย มันมีความผิด มันหมายความว่ายังไงกันวะ
ขอเดชะพระองค์ท่าน คือลูกชายของฉันโพทองไม่เคยออกไปเจอผู้คนผิดครั้งนี้เพิ่งจะเป็นผิดครั้งแรกพระองค์อย่าถือโทษโกรธเลยพระเจ้าค่ะ
ให้อภัยข้าหม่อมฉันด้วยนะพระเจ้าค่ะ
กูถามจากความเป็นลูกผู้ชาย มึงพูดความจริงมา ว่ามึงกับลูกสาวกู มึงรู้จักกัน และรักใคร่ชอบพอกันหรือไม่
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเกล้าหม่อมฉันโพธิ์ทอง
โพทอง
รักองค์หญิงอารยาพระเจ้าค่ะ
นี่รู้จักกันเหรอ
หม่อมฉัน
ได้กันแต่ภายนอกภายในยังไม่ได้
มึงไม่ต้องบรรยายละเอียดขนาดนั้น
รู้จักกัน
ไอ้งามไส้
มาสักพักแล้วเพคะเสด็จพ่อ
อ้าวได้นี่เมื่อถ้าหากมาดแม้ว่าเอง รักใคร่ชอบพอ ลูกสาวของเรา ก็ใช้ความรักของเจ้าให้เป็นที่ตั้งและใช้ความสามารถของเองให้เป็นประโยชน์ เราจะให้เจ้าเป็นนายทัพ โลดตะลุยสู่สมรภูมิรบ ตัดหัวไอ้ขุนด่านวีระเดชมาให้เราให้ได้ ถ้าตัดหัวมันมาได้เราจะยกลูกสาวของเราให้แต่งงานกับเจ้า
พระองค์
วางใจได้เลยพระเจ้าค่ะเกล้าหม่อมฉันจะทำให้ได้พระเจ้าค่ะ
เสมือนหนึ่งพระองค์ท่านล่วงรู้
ขอพระไทยเพคะพระบิดา
โพทอง
ว่าโพทองผู้นี้ไม่ใช่สายเลือดของท่านยุรหัส
ที ครั้งนี้เราต้องไปกันเป็นส่วนตัว
ให้ยกกองทัพไปตัดหัวขุนด่านวีระเดช
ต้องยกกองทัพไปอ่ะ
พระร้อง สั่งฟังปราศัยเฮ้ย มึงอย่าได้ ทำสู่
พระเจ้าค่ะ
จะทำเช่นนี้เลยพระเจ้าค่ะ
ใช้ความเกรียงไกรเฮ้ยอย่าได้เกรงกลัว รับมึงไม่ต้องมัว ไก่เกีย
โอ้โห
พ่อเข้าพักนะลูก
พ่อนะพระเจ้าค่ะ
เพคะเสด็จพ่อ
เชิญเสด็จพี่ค่ะ เรื่องที่มึงหมก ปกให้มิด
พี่โพทอง
อย่าให้หมดสิทธิ์ ตัดสื่อ
พี่ต้องชนะให้ได้นะจ๊ะ
พี่จะทำให้ได้
ฟังเอาไว้ ให้ร้องฮือ ชีวิต โดนคือเท้าเคีย
พูดอะไร
พี่มานะ
จะทำอะไรช่างใจนะลูก
สู้ๆนะจ๊ะ
อะไรไม่ถูกอย่าทำอวยพรมีชัยลูกชายอย่าช้ำอย่าไปเชื่อคำคนเคีย
พ่อจ๋าขอพรพ่อหน่อยพ่อ
โพทอง
ครับพ่อ
ฟังพ่อให้ดีนะ ก่อนจะทำอะไรขุนด่านวีระเดช ใช้สติไต่ตอง อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
พ่อ
อะไรวะพ่อมึงพูดอะไรมึงวะ
นั่นน่ะสิ
พี่รับอาสา ได้เวลาพิสูจน์ไปให้ถึงจุดพี่จาง งานเสร็จเร็วไว คงได้วิวา อย่าปล่อยเวลา ไหลเลี่ยง
น้อมคำนับรับเรื่อง จะไปยังเมือง เหมราช
ระวังในตัวด้วยนะจ๊ะพี่
จะใช้ความ สามารถ ไม่ให้โอกาส เราเสีย ตัดหัวขุนด่าน มาเป็นขันหมาก
ดูแลด้วยนะ
พระเจ้าค่ะ
ก็เพราะ เราอยาก แต่งเม
เฮ้ยเฮ้ยีเฮ้ยรีบไปรีบไป
ย
ไปทำสงครามอย่าไปนอก
ไปค่ะ
โพทองหารู้ไหมว่า
ลู่นอกทางนะ หญิงจะรออยู่ที่เมืองนะจ๊ะ
บุคคลที่เขาจะไปสังหาร คือพ่อ ที่แท้จริงของ
รีบไปรีบมาพี่
ไปเว้ย
เขา หากมาดแม้นเข้าตัดหัว
ไปเพื่อน